ธุรกิจจะคิดการใหญ่ขยายกิจการให้เติบโตได้ต้องมี Springboard เมื่อธุรกิจก้าวหน้า การขยายกิจการจึงเป็นโอกาสเพิ่มการเติบโตมากขึ้นไปอีก และจำเป็นต้องใช้เงินทุน ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย คือกุญแจสำคัญช่วยเปิดประตูสู่ทุกความเป็นไปได้ทางธุรกิจ เพื่อการพัฒนาแบบก้าวกระโดด เริ่มต้นเดินทางไปกับเราด้วยการนำบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ และก้าวสู่เส้นทางแห่งความท้าทายที่คุ้มค่า เพราะช่วยให้บริษัทมีฐานทุนที่แข็งแรง เข้าถึงแหล่งทุนและระดมทุนได้ง่ายขึ้น เพิ่มความสามารถในการแข่งขัน และยังพัฒนาบริษัทให้มีคุณภาพ จัดระบบการควบคุมภายในบริษัท และรายงานทางการเงินที่น่าเชื่อถือ ซึ่งดีต่อการเติบโตต่อเนื่องในระยะยาวเลยครับ ที่สำคัญช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์ เพิ่มโอกาสทางการค้า สร้างพันธมิตรเพื่อต่อยอดธุรกิจหรือสร้างธุรกิจใหม่ๆ และช่วยเพิ่มทางเลือกด้านการออม และการลงทุนของประชาชน ผ่านการเสนอขายหุ้นที่มีคุณภาพแก่นักลงทุนได้อีกด้วย ตลาดหลักทรัพย์อยู่เคียงข้าง พร้อมพาธุรกิจคุณมุ่งสู่เป้าหมาย ด้วยกิจกรรมต่างๆ ที่จัดขึ้นพิเศษสำหรับบริษัทจดทะเบียน เป็นประตูบานแรกช่วยเชื่อมธุรกิจสู่ความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว เข้าเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ตั้งแต่วันนี้ แล้วร่วมพัฒนาธุรกิจของคุณและประเทศไทยไปพร้อมๆกัน เติบโตมั่นคง ยั่งยืน พร้อมก้าวสู่ระดับภูมิภาคและระดับโลก